สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำบัวลอยนะคะ ค่ะจะเป็นบัวลอยสามสีนะคะ ที่ทำจาก มีฟักทองนะคะ มีมันม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันเขาเรียกมันหัวไชเท้านะคะ ค่ะอันนี้เราก็ปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะทำนะคะ เดี๋ยวนำไปนึ่งก่อนนะคะ ค่ะฟักทองนะคะ ชิ้นจะใหญ่มากนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็น ชิ้นบางๆ ชิ้นเล็กลงนิดนึงนะคะ จะได้นึ่งได้สุกเร็วๆนะคะ ค่ะเราก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็มันม่วงนะคะ ค่ะเราก็จะแบ่งมันหั่นเป็น ทำเป็นมันเต๋าด้วยนะคะ เวลาเราทำบัวลอยนะคะ จะได้มีเนื้อมันเคี้ยวด้วยนะคะ ค่ะเมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ ทั้งหมดนี้นะคะ ไปนึ่งกันนะคะ ค่ะส่วนที่เราหั่นเต๋านะคะ เราจะใส่ผ้าขาวบางไว้นะคะ เพราะว่า เขาจะสุกเร็วกว่านะคะ ค่ะแล้วก็ได้ตั้ง หม้อนึ่งเอาไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่ ฟักทองนะคะ ลงไปนึ่งก่อนเลย ตามด้วยมันม่วงนะคะ ค่ะเราจะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่ามันนี่จะสุกดีนะคะ ค่ะแล้วก็มันเต๋านะคะ ที่เราหั่นเอาไว้เราก็จะใส่ผ้าขาวบางเอาไว้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นชิ้นเล็กนะคะ จะสุกก่อนนะคะ ค่ะครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสุกหรือยังค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเอา ชิ้นที่เป็นหั่นเต๋าออกก่อนนะคะ เพราะว่าอ่าเป็นชิ้นเขาเล็กๆนะคะเขาจะสุกก่อนนะคะ ค่ะอันนี้เขาจะสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานึ่งต่อประมาณอีกสักห้านาทีนะคะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็นำทั้งหมดนะคะ ไปบดนะคะ ค่ะเราก็จะบดให้ละเอียดเลยนะคะ ขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะคะ ก่อนที่จะมานวดแป้งนะคะ เราใช้แป้งข้าวเหนียวเจ็ดสิบกรัมนะคะ กับ แป้งมันนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็นวดแป้งได้เลยนะคะ ค่ะเราก็ค่อยๆเทน้ำลงไปนะคะ นวดแป้งนะคะ ค่ะเรานวดจนกว่าแป้งไม่ติดกะละมังแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะแป้งข้าวเหนียวเจ็ดสิบกรัมนะคะ แล้วก็แป้งมันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของมันหัวไชเท้านะคะ ก็เป็นมันเทศนะคะ ที่เขาเรียกหัวไชเท้า หัวมันจะเป็นสีขาวๆคล้ายๆหัวไชเท้าอะค่ะ ค่ะแล้วก็จะนำมาบดให้ละเอียดเหมือนกันนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะเจ็ดสิบกรัมนะคะ แล้วก็แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการนวดแป้งได้เลย มัน มันหัวไชเท้าก็จะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ เหมือนมันม่วงเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเติมน้ำเวลานวดด้วยนะคะ ค่ะเราจะค่อยๆเติมน้ำนะคะ เราจะไม่เติมทีเดียวนะคะ ค่ะได้แล้วนะคะ ค่ะเราก็จะใช้ถุงคลุมมาไว้นะคะ กัน แห้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นแป้งกันเลยนะคะ จะโรยแป้งนวลก่อนกันติดกระทะเอ้ยกัน ติดถาดนะคะ แล้วก็เขย่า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  ค่ะเราตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งบัวลอยนะคะ ที่เราปั้นเอาไว้นะคะ ลงต้มได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าแป้งเขาสุกนะคะเขาจะลอยตัวขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้แป้งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักไปนอกน้ำเย็นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำขั้นตอนต้มน้ำกะทิกันนะคะ ค่ะ เราก็ใช้เป็น หัวกะทินะคะ เป็นกะทิกล่องนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำสะอาด นะคะ อีก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเรายกขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ตักแป้งบัวลอยลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมันที่เรานึ่งไว้นะคะ
ใส่ลงไปเลย
ค่ะ เป็นสูตรบัวลอยกะทิสดนะคะ ค่ะ พอเดือดขอบๆนิดนึงแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ